อันนี้เป็นไฟวินที่เราสร้างขึ้นมาใหม่อ่ะลองติดเลย เอาครับ เรื่องของเสียงเดินเบานะครับนี่นะฮะนี่นี่ใช้ประกบคู่กับคลัตช์เดิมนะครับนะฮะ นะครับ ก็จะมีนิดนึงเพราะว่า นะครับของ มันเป็นการอ่าที่ว่าไฟวินเป็นไฟวินหล่อแล้วมันไม่ได้ให้ตัวแล้วแล้วก็ช่วงที่ว่า จานกดกับแผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็ลูกปืนมาโดนกันนะฮะซึ่งเวลาเหยียบก็จะเงียบ อ่านะครับ ก็จะมีเสียงเดินเบานิดนึงนะครับนะฮะแต่ก็ไม่ดังจนเกินไปนะครับนะฮะ ก็หลังจากยกเสร็จนะครับก็เราก็มาลองนะครับการจับนะฮะ ของคลัตช์นะครับนะฮะ นะฮะ การจับของคลัตช์นะครับ แล้วก็โดยน้ำหนักใหม่นะครับก็ทำให้รถวิ่งขึ้นนะครับ นะฮะ torque มาเยอะขึ้นนะครับการจับ รถคันนี้ก็มี remap นะฮะ คลัตช์เดิมนะครับนี่เป็นคลัตช์เดิมนะครับที่ใช้กับไฟวิน อันใหม่ของเรานะครับนะฮะ นะฮะเห็นไหม ก็ เป็นน้ำหนักไฟวินที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็การจับ ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนคลัตช์แต่งนะครับ เนี่ยฮะ นะฮะคือขึ้นแล้วก็จับไวนะครับส่วนเรื่องของเสียงนะครับนะฮะ ถ้าเป็นใช้คลัตช์เดิมก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับของเนี่ยครับ นี่คือฟรีแล้วนะครับ อ่านะครับ นิดนึงนะครับก็มีเสียงนิดนึงนะครับนี่ก็คือคลัตช์ที่เราไม่ใช่คลัตช์นะครับต้องบอกว่าไฟวินที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ผ่านการทดสอบมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ในใช้การใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ ก็นิ่งนะครับไม่มีสั่นนะฮะแล้วใช้ได้ทั้ง สำหรับท่านที่จะใส่คลัตช์แต่งนะครับ นะฮะ ต้องต้องบอกเลยครับว่านะฮะ เนื้อไฟวินที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แข็งแกร่งกว่าของเดิมนะฮะ นะครับนะฮะนี่ครับดูรอบเครื่องนะฮะ นี่ครับ การจับนะฮะดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับนะฮะ ขอบคุณครับ